ถือว่ากำไรเบิด
ชิเอา ชิทดสอบ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับชมรมคนรักเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับวันนี้ครับเรามาเซตระบบนะครับให้กับลูกค้านะครับทางอำเภอ จตุรพักษ์พิมานนะครับหรือแถวๆจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาในเซต 2x2 นะครับ มาดูเครื่องปรุงนะครับมาดูคุมกำลังว่าของเราใช้อะไรบ้างนะครับเริ่มจาก cross DBX นะครับ234 XL นะครับตัวนี้เล่น2ทางได้3ทางได้นะครับจบใน cross ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นงานแท้มหาจีนเหมือนกันนะครับต่อมานะครับเป็น power amp ของบริษัทดังนะครับก็คือของ Mostek นะครับ รุ่น Microtech 1200 BZ นะครับตัวนี้เป็นระบบ switching นะครับเล่น ส่วนขุมกำลังนะครับก็เล่น แนะนำว่าเล่น15ข้างละ2ถึง3นะครับ18ข้างละ2ก็จะเล่นได้นะครับแต่ว่าเสียงก็อาจจะไม่อิ่มนะครับแต่ว่าสำหรับเสียงกลางนะครับสุดยอดนะครับถ้าตัวนี้ขับเสียงกลางแจ่มมากเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ของ Yamaha นะครับตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับราคาที่ 3,990 บาทนะครับบวกค่าส่ง150นะครับแต่ถ้าเก็บปลายทาง นะครับก็บวก300 บาทนะครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้ๆนะครับก่อนจะมาทดสอบเอฟเฟกต์นะครับมาดูชุดตู้ลำโพงของเรานะครับ ข้างบนนะครับเสียงกลาง15นิ้วนะครับเป็นตู้ AJ นะครับตู้ AJ Audio นะครับเป็นดอก15นิ้วนะครับแล้วก็ตู้เบสนะครับ ตู้เบสเป็นของ ช่างตีนะครับช่างตีสารคามนะครับก็เป็นตู้ขนาด18นิ้วนะครับน่าจะเป็น สูตร BV นะครับ BV สีระเบิดนะครับอัดแท้นะครับแล้วก็ขอบเหล็กมีหูจับนะครับข้างหลังก็สปิคอนนะครับโอ้โหเต็มสุบนะครับวันนี้นะครับ ทีนี้มา ทดสอบนะครับมาทดสอบเสียงเอฟเฟกต์ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับใช้เอฟเฟกต์ในหมายเลขที่3นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ ตอนนี้ปิดเอฟเฟกต์นะครับใช้เสียงสดๆนะครับทดสอบอันนี้คือไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับหรือว่าไม่มีเอโคนะครับจะมีในช่องสีเหลืองนะครับแล้วก็ใช้งานทั่วไปนะครับตัวนี้เป็น power mixer นะครับ450 วัตต์นะครับ ท่านไม่ต้องซื้อ power แยกต่างหากนะครับจบในตัวเดียวนะครับก็สามารถเล่น15นิ้วข้างละ2ได้นะครับ ทีนี้นะครับก็จะมาทดสอบเอฟเฟกต์นะครับ สไลด์ขึ้นเอฟเฟกต์มาแล้วครับ ชิทดสอบอันนี้หมายเลขที่3นะครับ อันนี้หมายเลข1นะครับ มีทั้งหมด 16 เบอร์นะครับมีให้เลือกเล่นใน mix Yamaha ตัวนี้นะครับ จบในตัวเดียวนะครับ มีทั้ง Bluetooth USB นะครับมี EQ นะครับหรือว่า Equalizer นะครับมี Main LR นะครับออกให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สุดนะครับก็คือของรุ่นนี้นะครับมี mute ให้ด้วยนะครับ ปิด mute นะครับ มิกเซอร์ก็จะไม่มีเสียงนะครับ เปิดนะครับสัญญาณ on นะครับฉีกทดสอบมาแล้วครับแล้วก็ปุ่มโซโล่นะครับเช็ค phase ลำโพงนะครับถ้าเป็น mix ทั่วๆไปก็จะเป็นปุ่มPSL นะครับไว้สำหรับ เช็คสัญญาณลำโพงนะครับว่ามาหรือไม่มานะครับสายสัญญาณของท่านมีปัญหาหรือเปล่านะครับแล้วก็ phantom บวก 48 โวลต์นะครับ อันนี้ใช้สำหรับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับหรือว่า ใช้สำหรับไมค์ในห้องอัดเสียงนะครับก็จะมีไฟเลี้ยงเข้ามานะครับตัวนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้มิกเซอร์4ช่องนะครับใช้งานโอ้โหสุดยอดนะครับเสียงเอฟเฟกต์หวานเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็มี aux นะครับ aux 1 aux 2สำหรับมอนิเตอร์นะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากจะเสียบเอฟเฟกต์นอกก็ต่อได้นะครับในช่องของ Return นะครับ สภาพสวยมากนะครับถือว่าดีไซน์มาสวยนะครับด้านหน้าก็สีดำนะครับแล้วก็ body นะครับก็มี สีส้มสีแสดตัดเข้ามานะครับออกแบบมาได้สวยนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีช่องเสียบ jack phone นะครับ ตัวนี้นะครับก็ราคา 3,990 บาทนะครับ บวกค่าส่ง 150 บาทนะครับแต่ถ้าปลายทางนะครับก็มีบริการเก็บปลายทางนะครับบวก 300 บาทนะครับตัวนี้สินค้ามือหนึ่งนะครับแกะกล่องจาก โรงงานเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้านำไปใช้งานนะครับไม่ได้ปกตินะครับไม่ 100% นะครับทางร้านก็ยินดีเคลมตัวใหม่ให้นะครับเพราะว่า ยังเป็นของมือหนึ่งอยู่นะครับสภาพกิ๊กๆเลยนะครับอ่ะดูสัญญาณไฟครับจิทดสอบโอ้โหชอบมากเลยครับไฟตัวนี้ครับจิ อ่ะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ 0650945779 นะครับ 0650945779 นะครับร้านสมจันซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตเช็ค เสียงลำโพงนะครับเช็คไมค์เช็คก่อนจะส่งวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ